สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับสงสัยนะครับในการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับว่าเราชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเราแต่ละครั้งนะครับ เราจะเสียค่าไฟกี่บาทนะครับ ต่อครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก็คือไฟฟ้าเรานะครับที่ใช้อยู่นะครับ ก็จะเก็บหน่วยละ4 บาทนะครับ สรุปก็จะได้ค่าไฟนะครับ ต่อการชาร์จแบตมือถือ จนเต็มครั้งหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับ 0.047 บาทนะครับ หรือประมาณ 4 หรือ 5 สตางค์ครับต่อครั้งหนึ่งนะครับ อันนั้นหมายความว่าหากเราชาร์จแบตมือถือจนเต็มทุกวันนะครับ ตลอด 1 ปีครับ ค่าไฟก็เท่ากับ 0.047 คูณ 365 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 17 ถึง 18 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ เราชาร์จครั้งหนึ่งก็จะเสียค่าไฟฟ้าเรา 4 ถึง 5 สตางค์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เปลืองมากมายอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ค่าคำนวณนี้อยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ ของโทรศัพท์เราประมาณ 3,000 ถึง 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ครั้งหนึ่ง 4 ถึง 5 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ เรื่องการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์เราว่าจะเปลืองค่าไฟนะครับ ก็ตามร้านนะครับ บางร้านก็ห้ามนะครับ ห้ามชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าค่าชาร์จก็ไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดนะครับ นี่ครับก็ชาร์จต่อครั้งหนึ่งนะครับ ก็ 4-5 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวเสียเยอะนะครับ ค่าไฟในการชาร์จแบตมือถือเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะไขข้อข้องใจใครได้หลายๆคนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ดีๆน่าสนใจมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ